สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์คันปากอยากเล่านะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังที่รักอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้หัวข้อว่าผู้นำจิตสาธารณะหมายถึงใคร เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเคยมีฉายาว่าเป็นพรรคปฏิบัติการนะครับ เนื่องจากว่าเสี่ยหนูหรือว่าอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย ได้ให้นโยบายกับรัฐมนตรีและก็สสของพรรคว่าจะต้องทำงานรับใช้ประชาชนตลอดเจ็ดวันไม่มีวันหยุด จนกระทั่งเสี่ยบีพุทธิพงษ์ปุณกันแกนนำทีมกรุงเทพพรรคภูมิใจไทย ได้ศึกษาอัตลักษณ์ของพรรคเลือดน้ำเงินก่อนจะมาเปิดนโยบายดูแลคนกรุงเทพทุกวันทุกเวลาและครอบคลุมทุกวัยเพื่อให้คนกรุงเทพเนี่ยภูมิใจ ด้วยนโยบาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันหรือภูมิใจกรุงเทพ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด นะครับ นโยบายนี้เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงเทพตอกย้ำแนวทางภูมิใจไทยพูดแล้วทำเอาละทีนี้กลับมาที่อนุทินนะครับล่าสุดเนี่ยเมื่อเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ในฐานะเพื่อนมนุษย์ก็ลงมือช่วยเหลือทันทีครับ แม้ว่าจะไม่ใช่นโยบายของพรรคและถือว่าเป็นแบบอย่างสังคมที่ไม่ควรจะเพิกเฉยในการช่วยเหลือ และควรจะมีน้ำใจกับผู้คนยามยากลำบากนะครับ เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจการลงพื้นที่พบปะกับประชาชนบริเวณชุมชนโรงปูนเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ ว่าที่ผู้สมัครสส และก็เคยเป็นสสกทมมาแล้ว ระหว่างการเดินทางกลับที่พักเนี่ยนะครับก็พบกับผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนบริเวณปากซอยสาธุประดิษฐ์ สิบเก้า ถนนสาธุประดิษฐ์ พบผู้บาดเจ็บในที่เกิดเหตุสามคนด้วยกันเป็นผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์บางคนที่นอนอยู่ที่ถนนก็ร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ไม่สามารถขยับตัวไปไหนมาไหนได้นะครับ เสี่ยหนูลงจากรถไปดูแลเหตุการณ์แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมกับเร่งประสานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับผู้ประสบอุบัติเหตุไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์และโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอย่างเร่งด่วนเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ สำหรับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ของอนุทินนะครับเพราะว่าเรามักจะเห็นอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะภารกิจหัวใจติดปีกที่ดำเนินการมานานหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ช่วยเหลือให้คนเนี่ยมีชีวิตรอด มาเป็นร้อยๆคนแล้วนะครับ เอาละนอกจากผู้นำเหนือความขัดแย้ง ผู้นำจิตสาธารณะก็เป็นสิ่งที่สังคมต้องการเหมือนกันนะครับ